สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับ วันนี้มีหลาบมีดเหล็ก Chipper Steel แบบด้ามประกบนะครับหรือว่าที่เขาเรียกว่า ฟูลแทงค์ นะครับ <coughs> ก็ ปกติแบ่งในราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับลดราคาพิเศษนะครับให้เหลือ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ นี่ครับที่เพื่อนๆเห็นนะครับชุดนี้ผมแต่งทรงไว้ให้เรียบร้อยนะครับมีอยู่สิบเล่มนะครับสอง สี่ หก แปด สิบ อ่า สิบเล่มนะครับแบ่งในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ เป็นงานตีร้อนนะครับ แต่ว่าด้ามที่เพื่อนๆเห็นตรงนี้ครับเราไปเจาะเลเซอร์มานะครับเพราะว่ามันเจาะมือเนี่ยยากยากจริงๆถามว่าเจาะได้ไหมเจาะได้แต่ว่าช้ามากนะครับช้าจริงๆนะครับเสียเวลาบางทีหงุดหงิดไปเลยก็มีนะครับแล้วก็ ดอกคาไบที่เราใช้เจาะเนี่ยมันค่อนข้างราคาแพงนะครับเจาะไปแล้วเดี๋ยวหัก หักแล้วก็ไม่คุ้มครับพอดีไม่คุ้มต้องไปเจาะเลเซอร์ง่ายกว่ากันเยอะเลยนะครับ เพื่อนๆแค่ไปแต่งรูปทรงแค่นิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับ ตามที่เราต้องการครับแต่งเป็นอีเน็บก็ได้นะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดู เล่มแรกนะครับผมแต่งทรงมาไว้ เล่มนี้ผมแต่งทรงเป็นโบวี่นะครับ ใบมีดยาวนะครับ ผมจะวัดจากรูตรงนี้ขึ้นมาอีกประมาณสองเซนนะครับเผื่อไว้นะครับ สองเซนก็จะประมาณนี้ ประมาณนี้นะครับ อย่างเล่มที่หนึ่งครับใบยาวอยู่ที่เก้านิ้ว กว้างอยู่ที่สองนิ้ว ถ้าแต่งเสร็จนะครับตัวนี้ก็จะอยู่ที่ความยาว แปดจุดเจ็ด นะครับ แปดจุดเจ็ด นิ้วความกว้างก็จะอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้า ถ้าคนไหนเก่งก็อยู่ที่สองนิ้วได้เลยนะครับเพราะว่าสันที่เราไอ้คมมีดที่เราทำมาก็ ไม่ได้หนาและไม่ได้บางจนเกินไปนะครับ ยังมีพื้นที่แต่งแบบเหลือๆนะครับ แล้วก็ที่เป็นทรงโบบี้ผมแต่งด้านหลังไว้ให้เห็นไหมครับตรงนี้ครับ เนี่ยผมทำเป็นขั้นไว้ให้ ตัวนี้เราก็ไล่คมหลอกด้านบนนะครับ นี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ด้ามเราเจาะรูให้เรียบร้อยครับตัวนี้เป็นรูห้ามิลนะครับ ห้ามิลตัวนี้หกมิลครับเอาไว้ใส่หมุดโมเสส นี่ครับห้ามิลห้ามิลนะครับใส่หมุดโมเสส ตัวนี้เอาไว้ถ่วงเบานะครับก็คือด้ามมันจะเบาเวลาเราจับ มันแต่งลูกเล่นได้เยอะครับ แต่งลูกเล่นได้เยอะ ลืมบอกสันนะครับ ชุดนี้ด้วยที่ผมต้องการให้เป็นมีดใช้งานได้หลากหลายไม่ต้องการให้มันหนักมากนะครับเพราะว่าถ้าใช้งานหนักเราจะใช้มีดอีกไซส์หนึ่งนะครับ ชุดนี้สันผมทิ้งไว้ที่ห้ามิลนะครับ ห้ามิลนะครับ ถ้าเป็นผิวไฟครับสันจะอยู่ที่ห้ามิล ถ้าทำเป็นผิวขาวก็สันจะอยู่ประมาณสี่มิลนะครับ เล่มที่สองก็เป็นทรงโบวี่ครับ ทรงโบวี่ ใบมีดยาวอยู่ที่เก้านิ้วนะครับ กว้างสองนิ้วครับ สันอยู่ที่หกมิลครับหกมิล ใครต้องการทำเป็นมีดแคมป์ก็เอาหลังทิ้งนะครับเอาหลังทิ้งเอาไป ถ้าใครเป็นอีเน็บก็เอาหลังทิ้งแล้วทำปลายตกลงมานิดนึงนะครับแล้วก็เอวนี่ก็เว้าขึ้นไปเป็นทรงมีดเหน็บ มันแต่งได้หลากหลายนะครับเอาสีเมจิกเข้าไปวาด วาดรูปทรงที่เราต้องการก่อนนะครับ เล่มที่สามครับเป็นทรงโบวี่เหมือนกันครับ ใบมีดยาว เก้าจุดแปด นะครับ เก้าจุดแปด กว้าง หนึ่งจุดเก้า ครับเกือบเกือบสองนิ้วครับ ตัวนี้ใบก็จะยาวขึ้นมานิดหนึ่ง ใบที่สี่ครับ ใบมีดยาว เก้าจุดเก้า กว้างสองนิ้วครับ ตัวนี้เป็นทรงมีดแคมป์นะครับ ถ้าใครอยากได้มีดเหน็บก็แต่งปลายตกลงมานิดนึงครับแต่งปลายตกลงมานิดนึง หรือใครจะเป็นมีดเหน็บหลังโค้งหน่อยๆอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าแต่งแต่งเอวนะครับ แต่งเอวเว้าขึ้นมานะครับแต่งเอวเว้าเสร็จปุ๊บไอ้ตรงตรงคมที่มันนูนตรงนี้ก็เอาออกนิดนึงให้ปลายมันแหลม ให้ปลายมันแหลมก็จะกลายเป็นเนี่ยครับเป็นมีดเหน็บได้นะครับ ตอนนี้แต่งมาทรงเป็นมีดแคมป์นะครับ สองใบนี้จะยาวหน่อยนะครับ ใบที่ห้าครับ แต่งมาเป็นทรงมีดแคมป์เหมือนกันครับ ใบมีดยาว เก้าจุดสอง นิ้ว กว้างสองนิ้วครับ ใบที่หกครับตัวนี้ก็แต่งมาเป็นกึ่งเหน็บกึ่งแคมป์ให้นะครับ แต่งเอวออกเอาปลายตรงนี้ออกนิดกลายเป็นเอเหน็บเลยนะครับ ใบมีดยาว เก้าจุดหนึ่ง นิ้วครับ กว้างสองนิ้วครับ สันอยู่ประมาณหกมิลครับ ตัวนี้สันห้ามิล ตัวนี้สันห้ามิล ตัวนี้หกมิลนะครับ ห้ามิลห้ามิลหกมิลห้ามิลห้ามิลนะครับสันนะครับ ห้ามิลครับ เล่มที่เจ็ดสันหนาห้ามิล ใบมีดยาว เก้าจุดแปด กว้างสองนิ้วทรงมีดแคมป์ ใบที่แปด ยาว เก้าจุดหนึ่ง กว้าง หนึ่งจุดเก้าห้า เกือบเกือบสองนิ้ว สันอยู่ที่ห้ามิลครับ กึ่งเหน็บกึ่งแคมนะครับ ใบที่เก้าสันหนาห้ามิล ยาวเก้านิ้วครึ่ง กว้างสองนิ้ว ทรงมีดแคม ใบที่สิบ สันหนาห้ามิล ยาว เก้าจุดห้า กว้างสองนิ้ว กึ่งเหน็บกึ่งแคม เอาละครับ สนใจทรงไหนครับเอาไปตกแต่งกันได้นะครับ หลาบมีดคำว่าหลาบมีดของผมผมจะยังไม่ได้ชุบนะครับ ยังไม่ได้ชุบนะครับ ชุบก็ชุบง่ายครับ ชุบเอาอุณหภูมิสูงกว่าเหล็กแหนบนะครับ ให้มันแดงสว่างคิดว่าแดงจนเข้าถึงแกนในนะครับหลังจากนั้นนะครับปล่อยให้อุณหภูมิคืนมานิดนึงแล้วก็จุ่มน้ำชุบน้ำได้สบายนะครับ ชุบน้ำแบบเหล็กแหนบได้นะครับ ก็สนใจทักทายมาได้นะครับเหล็ก Chipper Steel นะครับเหล็กแข็งเหล็กเหนียว เหล็ก ที่มีความลื่นนะครับใช้งานแล้วมันลื่นสนุกมือนะครับแล้วก็ที่สำคัญเป็นเหล็กต้านสนิมครับมีโครเมียมหรือ ซี อาร์ อยู่ที่ แปดจุดสาม แปดจุดสี่ ไม่เกิน เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นแบบฟูลแทงด้ามประกบนะครับสนใจทักทายมาได้นะครับราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับผมสวัสดีครับ